ครับ ก็ ใครที่เคยเห็นนะครับ สติ๊กเกอร์นี้บ้างครับเนี่ยสติ๊กเกอร์ ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับ ก็มี คิว อาร์ Code แล้วก็มี ชื่อนายกมีเบอร์โทรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เบอร์โทรของเทศบาล เบอร์โทรของงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัย งาน กู้ชีพกู้ภัยนะครับ นี่ถ้าเห็นสติ๊กเกอร์นี้ติดที่ไหนนะครับ ฐานก็สามารถที่จะ เข้ารวมในกลุ่มไลน์กลุ่มไลน์นะครับกลุ่มไลน์ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ ของเทศบาลได้ ทีนี้ทำผันพฤนะทำผันพฤที่จะเข้ารวมในกลุ่มไลน์นี้ได้ ก็คือ ฐานก็เปิดไลน์ของฐานแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่ในสติ๊กเกอร์นี้ครับนะ พอสแกนปั๊บมันก็จะขึ้นให้เราเข้ารวมนะครับพอเรากดเข้ารวมก็เราก็เป็นสมาชิกของ กลุ่มไลน์ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ อันนี้ได้นะครับ ทีนี้ กลุ่มไลน์ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์เนี่ย มีไว้ทำไรนะครับก็เนื่องจากว่า นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าชนะท่านมีความประสงค์มีความต้องการ ที่จะให้ ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มีเรื่องราวหรือมีปัญหาที่จะแจ้งให้เทศบาลทราบ ที่จะให้เทศบาลได้ช่วยแก้ปัญหา ให้นะครับ ก็สามารถที่จะแจ้งเข้ามาในศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับ เพื่อที่จะให้เทศบาลได้ช่วยแก้ปัญหาเหล่านั้นจะแก้ได้หรือไม่ได้นั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งที่นี้ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์เนี่ย ในกลุ่มไลน์นี้ใครบ้างนะครับที่สามารถเข้ามาอยู่รวมกับกลุ่มไลน์นี้ นั่นก็คือมีคณะผู้บริหารนะครับนายกเทศมนตรีรองนายกที่ปรึกษาเลขา แล้วก็มีสมาชิกสภาเทศบาลนะครับคือสทนั่นเองก็สามารถที่จะเข้ามาอยู่ตรงนี้ไม่จะสามารถคือต้องการที่จะให้เข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับก็มีข้าราชการประจำตั้งแต่ปลัดเทศบาลนะ หัวหน้ากองต่างๆนะ รวมไปจนถึงลูกจ้าง นะลูกจ้างในเทศบาล ทุกคนนะครับ นี่ สำหรับบนเทศบาล แล้วก็รวมไปถึงพี่น้องประชาชนทุกๆคนนะครับที่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลท่าชนะ ก็สามารถที่จะเข้ามาอยู่ในศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์เข้ามาอยู่ในกลุ่มไลน์ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของเทศบาลได้เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อท่านเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อฐานเข้ามาแล้ว ถ้าฐานมีปัญหาไม่ว่าไฟฟ้าดับนะ หรือว่าทั้งขยะหล่อมมากคุยเกี้ย ถนนเป็นลุ่มเป็นบ่อฟุตบาทนะ ซึกร่อเสียหายอย่างหนึ่งอย่างใดที่เป็นบทบาทหน้าที่ของเทศบาลจะต้องรับผิดชอบ ฐานก็สามารถที่จะแจ้งเข้ามาได้ในไลน์นี้นะครับอาจจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอหรืออาจจะถ่ายเป็นรูปภาพหรือจะอาจจะเขียนเป็นข้อความเข้ามาก็ได้นะครับ แล้วก็บางฐานนะครับที่ตั้งชื่อในไลน์ไว้บางทีอาจจะไม่เป็นชื่อจริงอาจจะเป็นชื่อเล่นนะครับ บางทีเทศบาลก็คงจะ ไม่ไม่ไม่ทราบไม่รู้จักนะครับหรือว่าบางทีไม่ทราบว่าจุดไหนที่ฐานร้องเรียนมามีปัญหา เราก็อยากจะให้ฐานนะได้แจ้งข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ สมมติว่าฐานแจ้งเรื่องราวร้องทุกข์มาแล้วเนี่ยอยู่ตรงจุดไหนเป็นปลื้อเนี่ยฐานต้องแจ้งรายละเอียดแล้วก็แจ้งชื่อจริงมาให้ทราบด้วยเพื่อจะไปห้าไปพบนะ หรือว่าฐานอาจจะให้เบอร์โทรมาในไลน์ก็ได้อาจจะได้โทรไปคุยว่าเอออยู่ตรงจุดไหน ฐานอยู่ตรงไหนมีปัญหาอะไรอันนี้ก็ ขอให้ แจ้งมาด้วยนะครับถ้าหากว่า มีปัญหาที่จะต้องลงไปแก้ไขและเทศบาลห้าจุดที่จะแก้ไขไปพบก็ต้องเรียนถามผู้ร้องว่าอยู่ตรงไหนผันปลื้อนะครับนี่คือเรื่องที่ แจ้งให้ท่านทราบถึงที่นี้สมาชิกที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มไลน์ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์เทศบาลนะครับกลุ่มไลน์นี้เรามีไว้เพื่อแจ้งเรื่องราวแจ้งเรื่องที่มีปัญหาเรื่องที่เราจะต้องแก้ไขนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไอ้ดอกไม้ตอนเช้าๆหรือว่า สติ๊กเกอร์ต่างๆไม่ต้องส่งก็ได้นะครับไม่ต้องส่งนะครับเพราะว่ามันจะเปลืองพื้นที่เพราะว่าในศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์จะมีสมาชิกอยู่จำนวนมากนะครับไม่ต้องส่งมาก็ได้ส่งแต่เรื่องที่จำเป็นถ้าฐานไม่มีความจำเป็นไรไม่มีเรื่องที่จะแจ้งไรก็ ดูเฉยๆนะครับแต่ว่าถ้าหากว่า ฐานมีเรื่องที่จะแจ้งเรื่องที่เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมนะครับเรื่องที่เป็นปัญหาแก่ส่วนรวมที่จะให้เทศบาลช่วยแก้ไขท่านก็สามารถส่งมาได้แจ้งมาได้นะครับ อันนี้ก็ อยากจะเรียนให้ทราบว่านะทุกฐานที่เข้ามาอยู่ในศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์เนี่ยนะถือว่ารับผิดชอบรวมกัน คนที่จะแจ้งเรื่องราวนี้เข้ามาในศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ได้ก็มีตั้งแต่นายกจนถึงพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่า ผมเองนะครับอยู่ในกลุ่ม ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์เนี่ยผมเห็นปัญหาของเทศบาล อย่างหนึ่งอย่างใดนะ ผมก็สามารถที่จะแจ้งเข้ามาได้หรือว่าถ่ายคลิปส่งมาได้หรือว่าถ่ายรูปถ่ายภาพส่งมาได้ พอส่งเข้ามาปั๊บเนี่ยนะ ใครที่รับผิดชอบงานนั้นนะครับ เช่นว่า ถ้าเป็นงานของกองสาธารณสุขนะแต่ผมถ่ายรูปตั้งขยะหลอมมากคุยเคี้ยนะครับมาเห็นว่าตรงจุดนั้นจุดนี้ เจ้าหน้าที่ หรือว่าผู้อำนวยการกองสาธารณสุขนะครับ ก็คงจะเห็นแล้วก็ เห็นกันทุกคนนะแต่ว่าใครที่รับผิดชอบงานนี้ก็จะได้รู้ได้เห็นว่าเออเนี่ยนะ เขาส่งมาแล้วนะเราจะต้องลงไปแก้ไขนะครับ อันนี้ก็นำเรียนให้ทราบหรือว่าฝ่ายของช้าง พี่น้องประชาชนนะ เดือดร้อนพอดีป้อมไปเห็นมา ป้อมก็ถ่ายรูปเห็นเออนี่ตรงนี้หลอดไฟมันแตกหลอดไฟมันขาดป้อมส่งลงมานะครับ พี่น้องก็จะได้เห็นเออปัญหามันอยู่ตรงนี้ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะได้เห็นว่าเออนี่คือปัญหาอยู่ตรงนี้ ก็จะได้รีบไปแก้ไขนะครับ คือหมายความว่า ทุกคนสามารถที่จะลงตรงนี้ได้นะครับเราไม่ได้เป็นการประจานนะครับไม่ได้เป็นการประจานการทำงาน ว่าเราไม่ได้ทำตรงนั้นไม่ได้ทำตรงนี้แล้วเราจะเสียหน้าไม่ใช่ครับ ให้เราได้รับรู้ปัญหารวมกันนะครับรับรู้ปัญหารวมกันแล้วก็ ใครที่มีความรับผิดชอบเรื่องไรก็จะได้ไป ทำในเรื่องนั้นเพราะว่าสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มรับกลุ่มศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ นี้นะครับก็มีทั้งหมดมีตั้งแต่คณะผู้บริหาร มีตั้งแต่ ข้าราชการบนเทศบาลทั้งหมดทุกกรมทุกกองนะครับมีทั้งคนงานด้วย อายุที่ว่าเราเห็นแล้วนะ เรามีความรับผิดชอบที่จะลงไปแก้ไขหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ถือว่าเป็นกระจกเงาซ่องให้เราได้ทราบปัญหาของเทศบาลนะครับ ไม่ใช่เป็นการประจานเทศบาลนะทุกคนต้องรับผิดชอบร่วมกันนะครับทุกคนรับผิดชอบร่วมกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับว่าศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์นี้ถ้าใครเห็นนะครับ รายงานเข้ามาแจ้งเข้ามาพ่อเพ่นพ่อก็แจ้งเข้ามา ก็ถือว่า แต่พ่อแจ้งเข้ามาก็ถือว่าในทีมบริหารเขาได้รับรู้แล้ว นะผู้ที่รับผิดชอบตรงนี้ก็ต้องไปแก้ไข และพี่น้องประชาชนก็ได้รู้ด้วยว่าเนี่ยผู้บริหารก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ มีอะไรก็ส่งเข้ามามีอะไรก็แจ้งเข้ามาให้ฝ่าย ปฏิบัติได้ไปแก้ไขปัญหาตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ ตรงนี้ทำความเข้าใจนะครับว่าทุกคนสามารถที่จะ แจ้งเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็น คณะผู้บริหารนะครับไปพบเห็นปัญหาอะไรก็สามารถลงมาได้ นะครับ สมาชิกสภาเทศบาลเห็นปัญหาอะไรก็ใส่มาในศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์นี้ได้ พี่น้องประชาชนเห็นปัญหาอะไรที่จะต้องให้เทศบาลแก้ไข ก็ใส่ลงมาในศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์นี้ได้เพราะว่าในศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์นี้ ก็มีเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตั้งแต่ปลัดลงไปนะครับแล้วก็คณะบริหาร อยู่ในกลุ่มนี้หมดเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทุกคนให้ความสนใจแล้วก็มาเปิดดูไลน์นี้บ่อยๆก็จะทราบทันทีว่าเออมีปัญหาตรงไหนใครแจ้งเข้ามาบ้างนะครับ อันนี้เราไม่ได้เป็นการประจานการทำงานแต่เรายอมรับความจริง นะครับว่าเรามีจุดบกพร่องตรงไหนเราจะต้อง แก้ปัญหารวมกันคณะผู้บริหาร ข้าราชการคนงาน และ พี่น้องประชาชน ให้ได้เห็นปัญหาเหมือนกันแล้วก็ช่วยกันแก้ไขช่วยกันให้คำแนะนำนะครับเราต้องเปิดใจกว้างตรงนี้ครับนะเราไม่ใช่ เอาแต่ความดีมาอวดอย่างเดียวไอ้ที่เป็นปัญหาเราก็ต้องบอกให้คนอื่นรู้ด้วย แล้วเรา ก็ต้องแก้ไขปัญหานั้นด้วยนะครับนี่คือเรื่องที่เป็นเรื่องดีนะครับนะถ้าเราใจกว้างตรงนี้เป็นเรื่องดีนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ได้เข้ามารวมเป็นสมาชิกของศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์เทศบาลตำบลท่าชนะนะครับเพื่อเราจะได้แก้ปัญหารวมกัน เห็นปัญหารวมกันได้รู้ปัญหาเหมือนเหมือนกันนะครับได้ช่วยแก้ไขนะด้วยได้ช่วยให้ข้อคิดเห็นต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถือว่า เทศบาลของเรา ใจกว้างนะครับเราไม่ไม่ได้เอาแต่ความดีมาโชว์อย่างเดียวอะไรที่ไม่ดีเราก็ยอมรับว่าไม่ดีนะ นะไม่ดีเราก็ช่วยกันแก้ไข นะ นะแก้ไขไม่ได้เราก็บอกว่าแก้ไขไม่ได้เพราะอะไรนะครับมีเหตุมีผลนะครับพี่น้องก็คงจะรับได้ ไม่ใช่ว่าทำได้ทุกอย่างนะครับ ทำไม่ได้ทุกอย่างหรอกครับนะคนเราไม่จะทำได้ทุกอย่าง ทำได้ในขีดจำกัดที่มีความสามารถนะครับแต่ว่านั่นแหละ ปัญหาต่างๆเราก็จะต้องรับรู้เหมือนกันรับทราบเหมือนกันนะครับ เราไม่ใช่โชว์แต่ความดีอย่างเดียวนะ นะถ้าโชว์แต่ความดีอย่างเดียวก็ไม่ต้องมีศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับ <laughs> ครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือแล้วก็เข้ามาเป็นสมาชิกกลุ่มศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของเทศบาลตำบลท่าชนะนะครับแล้วจะได้แจ้งปัญหาต่างๆนะครับมีส่วนรวมมีส่วนรับผิดชอบมีส่วนรู้ส่วนเห็นเหมือนกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับถ้าไปเจอสติกเกอร์ที่ไหนตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะ สแกน คิว อาร์ Code นี้ได้ หรือบางคนสแกนไม่เป็นก็ดูเบอร์โทรก็ได้ต้องการที่จะให้ฝ่ายไหนช่วยเหลือโทรเข้ามาก็ได้นะอันนี้คือสติกเกอร์ซึ่งจะติดอยู่ตามชุมชนตาม ร้านสะดวกซื้อถ้าหากว่าท่านเจอนะแต่ทีนี้บางคนบอกว่าไม่เจอสติกเกอร์แต่ว่ามีเพื่อนอยู่ในกลุ่มไลน์ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์แล้ว ก็สามารถที่จะ ให้เพื่อนเชิญเข้าเป็นสมาชิกในกลุ่มได้นะครับขอฝากทำความเข้าใจไว้เพียงเท่านี้นะครับคงจะกระจ่างนะครับในเรื่องนี้ว่าตั้งทำไมศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ครับสวัสดีครับ